ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องได้รับโอกาสดีกว่า เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้อาคินะก็เป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งที่ ผู้ใหญ่เขาเห็นว่าซีรีส์เรื่องแรกที่ถ่ายทอดที่ทำไปเรื่อง Top Form กระแสดีตอบรับดีเขาก็เลยให้เปิดโอกาสให้ทางทีมงานแล้วก็ทางนักแสดงที่ cast เข้ามามา อยู่ในโปรเจกต์เอ่อ Top Universe นี้มาร่วมโปรเจกต์อาคินะด้วยครับ
ซึ่งเราก็โอเคที่แบบว่าจะกลับมาเล่นวายอีกอะไรเงี้ยแบบช่วงช่วงที่ผ่านๆมาก็วายวายเห็นนะเต้ยพงก็วายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ครับ ตั้งแต่วิมานหนามใช่ไหมวิมานหนามมาแล้วก็มา Top Form Top Form ใช่ Top Form อาจจะยังไม่เต็มตัวเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้อาจอาจจะเข้ามาเต็มตัวครับผมเรื่องอาคินะใช่ ไงก็ฝากด้วยนะครับผมผมเองก็ยังไม่รู้อะไรมากคอนเซปต์ก็จะเป็นเรื่องของความรัก แล้วก็การแก้แค้นแล้วก็แฟนตาซีครับ
สำหรับเราคิดว่ามีอะไรที่มันต้องปรับเปลี่ยนอีกไหมคะนอกจากแบบเออเราก็เล่นมาประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยวายเต็มเออตอนนี้แบบเต็มตัวละ
ตอนนี้มันเต็มตัวแล้ว
ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการลุ้นดีกว่าลุ้น ลุ้นว่าจะมีคู่ไหม เพราะในเรื่องของ Top Form ผมก็ยังไม่มีคู่ด้วย ไม่รู้ว่าจะได้คู่ใครหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาก็กำลังเขียนบทอยู่ใช่ครับ
Challenge ไหมคะสำหรับแบบซีรีส์วาย
challenge นะผมก็ก็ก็ challenge นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแต่ก็ สมัยนี้แล้วเนาะมันก็เป็นอะไรที่เปิดรับแล้วก็กว้างมากขึ้นความรักมันก็มีหลายรูปแบบผมว่า ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับใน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 มุมของนักแสดงใช่
เสน่ห์ เสน่ห์ของซีรีส์วายเต้ยมองเห็นอะไรในเสน่ห์ของมันคืออะไรสำหรับเราที่มองเห็นแล้วแบบเออ
อ่า เสน่ห์คือเราจะเห็นแล้วเราจะเฮ้ยยิ้มไปโดยที่ไม่รู้ตัวเราจะแบบยิ้มไปกับมันเพราะบางที่ผมดูอย่างอย่างซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาที่ที่เล่นไปก็เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นความน่ารักโดยมันจะทำให้เรายิ้มแล้วก็สนุกหัวเราะไปกับมันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยไม่ต่างอะไรจากซีรีส์ละครทั่วไปเลยครับ
เออกลัวคนจะจำภาพไหมคะต่อจากนี้แต่จริงๆโลกมันเปิดกว้างอย่างที่บอกเนาะแต่ว่ากลั่วคนจะลืมภาพเราไปไหมว่าเราแบบละครชายหญิงเราก็ยังแบบ
ใช่ ใช
รับได้นะ
รับ จริงๆจริงๆผมว่ามีละครชายหญิงไว้ในสต็อกอยู่ก็มีมีเยอะพอสมควรเลยครับตอนนี้แต่ก็ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย
อ่าแต่จริงๆคือมีนะแฟนๆต้องรอ
ใช่ อืม ก็มีมีมีเหมือนกันครับผมต้องรอครับผมมีอยู่สองสองสามเรื่องได้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ในในช่วงที่ถ่ายอะค่ะมันคาบเกี่ยวกับช่วงที่เราถ่ายวายไหมคะพี่เต้ยช่วงนั้น
ถ่าย
สวิตช์อารมณ์ยากไหมช่วงที่ถ่ายชายหญิงแล้วเดี๋ยวถ่าย
อ๋อ อ๋อ ถ่ายชายหญิงคือถ่ายจบเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้เหลือชายชายแล้วครับใช่
อืม
ฐานฐานแฟนกว้างขึ้นไหมคะพี่เต้ยหลังจากแบบกลับมาเล่น
ฐานแฟน เออก็มีมีครับมีมีเอ่อเอ่อมีต่างชาติมากขึ้นครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามผม <laughs> ด้วยก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆผมในช่องทางต่างๆด้วยครับ
หรือหรือก่อนหน้านี้แบบเคยมีแบบแฟนๆแบบเคยเชียร์หรือ spoil แบบแบบว่าให้แบบเต้ยกระโดดเข้ามาวงการ
อ๋อ
ซีรีส์วายไหม
มีครับผม
ใช่ไหม
มีมีบางคนก็บอกอยากเห็นพี่เต้ยเล่นวายอยากเห็นพี่เต้ยเล่นนี่โอเคได้ตอนนี้เข้ามาแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคนที่บอกว่าอยากเห็นพี่เต้ยเล่น
เออ อยากเห็นเนาะ
อยากเห็นอย่างนี้เข้ามาเต็มตัวแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะโอเคยืนยันว่าก็ยังรับอยู่ทั้งงานชายชายเออชายหญิง
ใช่ใช่ครับใช่
โอเคติดต่อมาได้ทุกงานแสดงใดๆ
ติดต่อมาได้ครับผมติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้ครับตอนนี้ต้องการงานครับผม
เออ ต้องการงานเนาะโอเค
<laughs> ใช่ครับ
เห็นว่าอีกงานหนึ่งไปวิ่งไปที่ไหน
เออ
อ่าใช่ครับอ่าไปวิ่งที่ชิคาโกมาครับผมใช่
มาครับพี่เต้ยครับ ประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ สนุกมากแล้วก็มีนักวิ่งคนไทยหลายท่านไปร่วมเยอะเลยอย่างที่รู้ก็มีพี่แอนทองประสมไปด้วยแล้วก็มีทีมชาติไปด้วยหลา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 ยท่านเลยแล้วผมเองก็ไปในนะในนามของแบบ
ครับ
Adidas แล้วก็ทาง Garmin ด้วยก็ตั้งใจทำลายสถิติตัวเอง ให้ได้แล้วก็ทำสำเร็จครับผม ทำเวลา ทำลายสถิติตัวเองได้ประมาณสองนาทีครับผมจากสองชั่วโมงห้าสิบสองเป็นสองชั่วโมงห้าสิบนิดๆครับ
เราเราวิ่ง
ใช่
มันเป็นมาราธอนใช่ไหมพี่
มาราธอนครับ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลครับผม ใช่ก็ดีใจครับผมซ้อมมาหลายเดือน
อืม
ซ้อมมาหลายเดือนมากซ้อมมาตั้งแต่เมษาเพิ่งได้มาแบบ จริงน่าจะประมาณเจ็ดเดือนได้ครับเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนทุ่มเทกับมันเต็มที่แต่ก็ดีใจถึงเวลาจะลดลงคนอาจจะมองว่านิดเดียวแต่มันก็ ยิ่งใหญ่สำหรับผม ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างก่อนไปวิ่งนี่เรามีแบบตั้งเป้ากับตัวเองไหมว่าแบบจะต้องเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง
ตั้งเป้าครับตั้งเป้าตั้งเป้าไว้แต่เราก็ตั้งเป้าไว้ว่า ตั้งเป้าใหญ่ก็คือเวลาอาจจะลงกว่านี้แต่ว่าเป้าจริงๆแค่เวลาดีกว่าเดิมเท่านี้เราก็ดีใจแล้วครับ ใช่เพราะเราอุตส่าห์ทุ่มเทกับมันแบบ แบ่งเวลาไหนจะต้องตื่นเช้ามาซ้อมไหนจะต้องถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างนี้ด้วยก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับ
ระหว่างทางเจอแบบอุปสรรคหรือว่าแบบอากาศสภาพอากาศมันไม่เป็นใจยังไงบ้าง
เจอเจอเหมือนกันครับบางวันก็เจอฝนตกก็ต้องเปลี่ยนตารางซ้อมบางวันมีถ่ายละครถ่ายซีรีส์ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตารางซ้อมของเราจัดตารางชีวิตให้มันแบบลงตัวพอดีแต่ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างที่ที่คอย support ผมในเรื่องของเอ่อ ที่ผมสิ่งที่ผมอยากจะทำเขาก็คอย support หมดครับ
แล้วพอไปแข่งไปตอนไปลงสนามจริงแบบสภาพอากาศมันไม่เหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆแล้วแดดเขาแรงมากนะมีแค่ช่วงช่วงแรกๆที่เย็นหน่อยช่วงแรกๆห้าห้าถึงสิบกิโลแรกอาจจะเย็นหน่อยแต่ว่าพอแดดมาคือแบบแรงมากน่าจะพอๆแดดแรงพอๆกับไทยได้ครับใช่
เดี๋ยวเราไปค่อยๆงานนะ
ประมาณนี้ครับพี่เต้ยครับ
ขอบคุณค่ะพี่เต้ยอินเสิร์ต
ขอบคุณครับขอบคุณครับไว้ค่อยงานหน้าด้วย
ไม่ไหวละ
งานหน้าเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวก็มี
<laughs> โอเคได้ครับ
นะ